คุณพ่อเขาเริ่มบ่นน่ะค่ะบ่นว่าทำงานไม่ไหวถ้าเกิดหมดพ่อไปก็ไม่มีคนทำแล้วนะเออก็ลองดูก็ไม่เสียหายจากที่ว่าเที่ยวหนักๆก็คือต้องหยุดเราไม่สามารถรู้ไงคะว่าจะมีคนเสียเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดมันเหมือนเราได้ทำบุญน่ะค่ะใช่มันหาคนทำยากอะค่ะน้อยคนที่จะกล้ามาทำอย่างหนูไม่กลัวค่ะ ก็คือคุณพ่อเขาเริ่มบ่นน่ะค่ะบ่นว่าทำงานไม่ไหวเขาเริ่มอายุเยอะแล้วก็ชวนหนูอะชวนมาเป็นประมาณปี2ปีแล้วอะค่ะแต่ตอนนั้นก็ ยังไม่ทำเต็มตัวเริ่มตามพ่อไปมั่ง แล้วทีนี้พอแบบเขาไม่ไหวจริงๆเขาเลยบอกว่าจะไม่ทำจริงๆเหรอเนี่ยถ้าเกิดหมดพ่อไปก็ไม่มีคนทำแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ เออ ก็ลองดูก็ไม่เสียหายมันเป็นงานที่แบบ เป็นเหมือนมันเป็นนายตัวเองอะค่ะไม่ใช่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขาคือจากที่ตอนแรกเที่ยวเที่ยวคือเที่ยวตอนแรกอะที่ว่ายังไม่ตัดสินใจทำอะก็คือตอนนั้นยังเที่ยวอยู่ยังติดเที่ยวแล้วทีนี้พอมาทำงานตรงเนี้ยเราต้อง จากที่ว่าเที่ยวหนักๆก็คือต้องหยุด แต่ว่าไม่ได้หยุดเลยนะคะก็มีบ้างแต่น้อยมากเพราะว่าเราต้องเตรียมตัว ตลอดเพราะว่าบางทีมีศพเข้าเราไม่สามารถรู้ไงคะว่า จะมีคนเสียเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดมันเหมือนเราได้ทำบุญน่ะค่ะ หนูว่ามันค่ะมันดีมัน เวลาไปไหนเนี่ยคนที่เขาไม่เคยเห็นเขาจะบอกเฮ้ยทำจริงๆเหรอเก่งนะเนี่ยอะไรคำชมเยอะมากเลยค่ะแล้วแถวบ้านคือไม่มีผู้หญิงทำด้วยน่าจะเป็นข้อนี่ค่ะตรงผู้หญิงทำนี่แหละค่ะ
เราเป็นสัปเหร่อหญิงคนแรกในแถวบ้านเลยที่ทำอาชีพนี้
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เวลาได้รับคำชมก็ดีใจนะคะแบบเก่งจังเลยแล้วแบบหนูยังไม่เก่งแบบ ยังไม่เก่งเต็มที่แต่ก็แบบ อยากจะพยายามทำให้เก่งเต็มที่อะค่ะ เวลาเขาชมมาจะได้แบบเออเก่งจริงๆนะอะไรเงี้ย <chuckles> ไม่เคยคิดเลยค่ะพ่อชวนมาปี2ปีก็ไม่เคยคิด กว่าจะตัดสินใจมาทำก็นานนานอยู่ค่ะพอนานอยู่
คือเรากลัวว่าจะไม่มีใครสืบทอดตระกูลเราแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะก็อันนั้นด้วยใช่มันหาคนทำยากอะค่ะน้อยคนที่จะกล้ามาทำแบบคือพ่อคือที่บ้านอะมีหลานผู้ชายแต่ก็คือไม่มีใครทำเลยสำหรับหนูทำอะหนูว่าไม่ยากนะคะแต่คนที่เขาไม่ทำอะหนูก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าเขากลัวกลัว <chuckles> แต่หนูว่าอย่างหนูไม่กลัวค่ะรับศพมาแล้วก็ เราต้องเซ่นโลงก่อนเอาศพเข้าโลง แล้วก็เตรียมทำพิธีพอทำพิธีตอนใกล้เผาเราก็จะไปเซ่นเมรุเซ่นเตาเผาแน่นอนค่ะแต่ว่าจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ปีหน้าหนูมีแผนไว้ว่าจะเรียนต่อ ปริญญาตรีภาคพิเศษอะค่ะยังไม่เคยเจอเลยค่ะไม่เคยเจอเลยค่ะแต่ว่ามีรถตู้พ่อที่รถตู้ไปรับส่งศพอะค่ะ ก็คือวันนั้นจะไปรับศพแล้วทีเนี้ยหนูก็เดินไปที่รถตู้แล้วก็ได้ยินเสียงคนเหมือนคนเปิดประตูก็เลยตะโกนเรียกพ่อ พอตะโกนเรียกพ่อไม่ขานเลยเดินไปดูอ้าวพ่อไม่อยู่พ่อเพิ่งเดินตามหลังมา แต่คือได้ยินเสียงคนเปิดประตูรถ แต่ถ้าที่วัด
แล้วกลัวไหม
ไม่เคยเจอเลยค่ะ ต้องตื่นไปเก็บกระดูกตี 3เนี่ยค่ะตี 3ตี 4
ไปคนเดียวเหรอ
ไปกับคุณพ่อค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับนะคะ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดเลย ถ้าเรากลัว เราจะยิ่งจินตนาการของเรามันเยอะ อย่าไปกลัวค่ะ ลองดูแล้วจะรู้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ